ด้วยพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์สำคัญ แห่งงานศิลปวัฒนธรรมไทย ทางด้านดนตรี นาฏศิลป์ หัตถศิลป์ และภูมิปัญญาพื้นบ้าน ทรงมีพระราชดำริอันแยบยลในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และพัฒนาศิลปะไทย ให้ดำรงอยู่อย่างสง่างาม ควบคู่กับความร่วมสมัย ตลอดจนทรงสนับสนุนการสร้างอาชีพจากทุนวัฒนธรรม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และชุมชนท้องถิ่นให้มั่นคงและยั่งยืน อันเป็นพระราชกรณียกิจที่สะท้อนถึงพระราชหฤทัย อันเปี่ยมด้วยพระเมตตา และพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ในการธำรงรักษามรดกวัฒนธรรมของชาติ สถาบันศิลปวัฒนธรรมและพัฒนาสังคม ร่วมกับกลุ่มชุมชนภาคีเครือข่ายทั้งสี่ภาคทั่วประเทศไทย ได้ร่วมกันสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ผ่านการสร้างสรรค์ลายเสื่อกก ผ้าทอขิด เครื่องจักสานจากไผ่ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของมหาวิทยาลัยรังสิต เส้นสายเชิงนามธรรมที่สะท้อนจิตวิญญาณแห่งการเรียนรู้ และความคิดสร้างสรรค์ เพื่อนำมาถอดรหัสเป็นลวดลาย ถ่ายทอดลงบนผืนเสื่อกก และผ้าทอขิดอย่างประณีต งดงาม และทรงคุณค่า ทุกเส้นสายของศิลปะมีรากจากความสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยรังสิตไม่ใช่เพียงสถานศึกษา หากคือผืนดินที่บ่มเพาะปัญญา ความคิดสร้างสรรค์ และจิตวิญญาณแห่งผู้นำ เส้นสายของสถาปัตยกรรม อัตลักษณ์ภายในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ จึงไม่ได้หยุดอยู่แค่ความงามทางสุนทรียศาสตร์ หากแต่ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นลวดลาย เพื่อบอกเล่าเรื่องราวบนผืนผ้าทอขิด และผืนเสื่อกก ณ บ้านพอก ตำบลคำไผ่ อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร สถาบันศิลปวัฒนธรรมและพัฒนาสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต ลงพื้นที่เพื่อเรียนรู้ ถ่ายทอดแรงบันดาลใจ และออกแบบลวดลายที่ร่วมสมัยกับปราชญ์ชุมชน ด้วยหัวใจแห่งความเคารพต่อรากเหง้า ศิลปะร่วมสมัยมิได้แปลว่าละทิ้งอดีต แต่คือการเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันอย่างมีความหมาย การถอดองค์ประกอบที่เป็นอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยรังสิตมาสร้างสรรค์ใหม่บนลวดลายผ้าทอขิดและผืนเสื่อกก จากหัตถกรรมพื้นบ้านสู่ลวดลายร่วมสมัยที่สะท้อนอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัย ในทุกพื้นที่ของประเทศไทย มีต้นไผ่ที่เติบโตอยู่เคียงข้างวิถีชีวิตของผู้คน พืชที่ดูธรรมดา แต่กลับทรงคุณค่าทั้งในทางเศรษฐกิจ และในทางวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้ง ไผ่จึงกลายเป็นวัสดุแห่งความหวังของเกษตรกรไทย ที่สามารถนำไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์สร้างรายได้ ตั้งแต่เครื่องใช้ในครัวเรือน ไปจนถึงงานออกแบบสร้างสรรค์ระดับประเทศ ในมือของช่างฝีมือจากชุมชน ไผ่ถูกเหลาอย่างประณีต กลายเป็นงานจักสานที่งดงาม สะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝ่ายอาคารและสิ่งแวดล้อม ฝ่ายพัฒนาสังคมศิลปวัฒนธรรมและสิทธิประโยชน์ ได้เลือกนำวัสดุพื้นถิ่นมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการตกแต่งสถานที่ในพิธีประสาทปริญญาบัตร เพื่อสร้างบรรยากาศที่เปี่ยมด้วยอัตลักษณ์ อบอวลด้วยความเรียบง่ายและอ่อนโยน ที่ถักทอตั้งประดับไว้ในทุกพื้นที่ของพิธีการอย่างสง่างาม ทุกการสร้างสรรค์ไม่ใช่แค่เป็นการประดิษฐ์ผลงาน แต่คือการประสานหัวใจของมหาวิทยาลัยและชุมชนเข้าด้วยกัน มหาวิทยาลัยรังสิตจึงได้น้อมนำแนวพระราชดำริดังกล่าว มาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบลวดลายเสื่อกก และผ้าทอขิด สำหรับใช้ในบริบทของพิธีประสาทปริญญาบัตร เพื่อเชิดชูทั้งคุณค่าทางวิชาการ และคุณค่าทางวัฒนธรรมไปพร้อมกัน ผืนเสื่อกก และผ้าทอขิดจึงเปรียบเสมือน ผืนวัฒนธรรมไทยที่รองรับก้าวย่างความสำเร็จของบัณฑิต จากรั้วมหาวิทยาลัยรังสิต สื่อความหมายถึงการก้าวเดิน บนพื้นฐานรากเหง้าทางวัฒนธรรมไทย การต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่สากล และการน้อมสืบสานพระราชปณิธานในการใช้ศิลปวัฒนธรรม เป็นพลังขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตและสังคมไทย ให้เป็นสังคมธรรมาธิปไตยอย่างมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป